พระผู้นำธรรม คำแผ่นดินไทย ดำรงพระธรรมวินัยวิสุทธิใสนอกในงดงาม หาได้ยากยิ่ง ในแผ่นดินถิ่นแดนสยาม น้อมอัญชลีวาทขออนุญาตเอ่ยนาม ก้องไปในโลกทั้งสามท่านคือหลวงตามหา บัว นบมือพนมน้อมมโนตั้งมั่น กราบนมัสการท่านหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนมหาเถโรผู้ตัดขั้วกิเลสอันมืดมัวออกจากตัวและหัวใจ ศีลก็งามธรรมก็ประกาศทั้งชาติก็ช่วย เข้าอำนวยจนพบทางสว่างสวัย ชวนชาวประชาทั่วพาราทั้งน้อยใหญ่ สละปัจจัยหนุนทำคำแผ่นดิน ไทยทั่วปัตตภีมณฑล ได้รับผลเมตตาธรรมที่ชำริน ขอเทิดองค์ท่านเป็นองค์เอกอัคร ศาสนะผู้ภักดีแผ่นดิน ไทยทั้งสิ้นพร้อมเทิดศรัทธาขอน้อมบูชาหลวงตามหาบัว นกมือพนมน้อมมโนตั้งมั่น กราบนมัสการท่านหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนมหาเถโรผู้ตัดขั้วกิเลสอันมืดมัวออกจากตัวและหัวใจ ศีลก็งามธรรมก็ประกาศทั้งชาติก็สวย เข้าอำนวยจนพบทางสว่างสวัย ชวนชาวประชาทั่วพาราทั้งน้อยใหญ่ สละปัจจัยหนุนทำคำแผ่นดิน ไทยทั่วปัตตภีมณฑล ได้รับผลเมตตาธรรมที่ชำริน ขอเทิดองค์ท่านเป็นองค์เอกอัคร ศาสนาผู้ภักดีแผ่นดิน ไทยทั้งสิ้นพร้อมเทิดศรัทธาขอน้อมบูชาหลวงตามหาบัว ไทยทั้งสิ้นพร้อมเทิดศรัทธาขอน้อมบูชาหลวงตามหาบัว ไทยทั้งสิ้นพร้อมเทิดศรัทธาขอน้อมบูชาหลวงตามหาบัว
คลังหลวงนี่แลเป็นหัวใจของชาติไทยพากันทราบเสียนะ คลังหลวงคือเป็นมรดกมาตั้งแต่ บรรพบุรุษของเรารักอุตสาห์พยายามรักษามาตลอดแม้ เลือดทาแผ่นดินไทยเราก็เคยทามาแล้ว เพื่อความเสียสละของบรรพบุรุษของพวกเรานะ ท่านไม่ได้อ้อ อ้ออ่อนหย่อนข้อนะ คอยจะจะล้มจะเหลวนะให้ถือท่านเป็นคติสิ ขนาดเลือดทาแผ่นดินท่านยังสละได้เลยถ้าไม่เสียดาย ยิ่งกว่าชาติของท่านนั่นเรามาเป็นคติสิ เรานี่เป็นคติสำคัญสำคัญ นี่คลังหลวงคือมรดกของ ชาติไทยเราอยู่ในจุดเดียวนี้หมดหัวใจพี่น้องชาวไทยรวมอยู่ในจุดนี้ทั้งนั้นทีเดียว นับย่อมๆกับหกสิบสองล้านคนเป็นเจ้าของด้วยกัน ต่างคนต่างรับผิดชอบด้วยกัน นี่ถึงถูกต้อง เรียกว่าดำเนินตาม บรรพบุรุษของเราซึ่งท่านพาดำเนินมา แล้วทองคำเหล่านี้ก็รวมเข้าสู่จุดเดียวจุดเดียว เราจึงถือจุดนี้เป็นสำคัญมากนะ ถ้าจุดนี้ได้ พังลงไปชาติไทยเรานี้พังหมดเลยไม่มีอะไรเหลือนะจุดนี้เป็นจุดลมหายใจเป็นจุดยืนตัวเป็นแก่นของชาติไทยเราอยู่ที่คลังหลวงนี่เท่านั้น อย่างอื่นอย่างใดจะ เสียหายไปบ้างหรือหลุดลุ่ยไปบ้างอันนี้เป็นธรรมดาเหมือนต้นไม้ กิ่งก้านสาขาดอกไม้ดอกใบของมัน มันจะงอกไปบ้างหรือกัดทอนเข้ามาบ้างก็ไม่เป็นไรนะ แต่ขอให้ลำต้นมันยังดี มันยังมีทางที่จะแตกกิ่งแตกก้านสาขาดอกใบออกไปได้นะ ถ้าว่าลำต้นมันได้เสียเสีย รากแก้วเป็นของสำคัญของลำต้นได้เสียไปเสียเท่านั้นโค่นล้มลงไปเลยแม้ใบมันจะสดเขียวอยู่ก็ตามไม้ต้นนี้ ชี้ใบตายให้มันพร้อมกับ รากแก้วของมันถอนขึ้นมาจากพื้นดิน นี่รากแก้วแห่งชาติไทยของเราก็คือคลังหลวงเนี่ยเข้าใจกันเหรอ คลังหลวงนี่คือรากแก้วของชาติไทยของเราถ้าอันนี้ได้ถอนพรวดขึ้นมา ด้วยวิธีการใดก็ตามนะ เรียกว่าอันตราย มาถอดถอนคลังหลวงเรานี้ออกไป แล้วชาติไทยของเรานี่ล้มคลืนเลยถึงจะหัวเราะเล่นลิเกละครอยู่ตามบ้านตามเรือนได้ธรรมดาธรรมดา เหมือนกับใบไม้ที่มันยัง ยิ้มแย้มอยู่ก็ตามแต่มันหารู้ไหมใบไม้นั่นว่ารากแก้วของมันได้ขาดสะบั้นลงไปแล้วมันจะยุบยอบลงไปในไม่ช้าทีเดียว นี่พวกเราก็เหมือนกัน ใครจะอยู่ที่ไหนที่ไหนมีความรื่นเริงบันเทิงอยู่แค่ไหนก็ตามถ้ารากแก้วคือคลังหลวงนี่ได้ขาดสะบั้นลงไปแล้วเขียนใบตายให้เลย ในขณะที่ความมีแย้มแจ่มใสผ่านลงไปเท่านั้นความโศกเศร้าโศกาอะไรทุกอย่างความหมดหวังจะลงในจุดนั้นหมดเลยสังหารชาติไทยของเราไม่มี เหลือละชิบหายป่นปี้ชิบหายอย่างใหญ่หลวงคือชาติไทยของเรา ได้ถูกทำลาย รากแก้วคือคลังหลวง อันนี้ถ้าอันนี้ได้ถูกทำลายลงไปแล้วไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้น ให้พี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้ทุกคนนะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ใหญ่โตมาก นี่พระ หลวงตาก็นำเอาศาสนำศาสนามานำพี่น้องทั้งหลายศาสนาเป็นความร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์กาลไหนๆแหละ ศาสนา ไม่ได้มาทำลายโลกนะศาสนา มาอุ้มมาชู มา ให้ความร่มเย็นแก่โลกนี่ศาสนาก็ไม่เป็นภัยต่อผู้ใดที่นำพี่น้องทั้งหลายเวลานี้นำเพื่อความชุ่มเย็น นำเพื่อความแน่นหนามั่นคงเพื่อความเข้าเข้าใจในศีลในธรรมและปฏิบัติหน้าที่การงานของตนตลอดจนรวมไปด้วยความราบรื่นดีงาม ไม่ใช่ศาสนาจะเป็นเพชฌฆาตสังหารพวกเรานะ พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามหลักธรรมให้เข้มงวดกวดขัน ในสมบัติเงินทองเข้าของที่มีอยู่ในบ้านในเรือนของเราก็ อย่าสุรุ่ยสุร่ายจ่ายแจกไปทุกแห่งทุกหนด้วยความเพลิดเพลินลืมเนื้อลืมตัวนี่ทำความชิบหายได้นะ ความโลภนี่แหละตัวสำคัญมากที่ทำโลกให้ล่มจมอยู่เวลานี้คือความโลภ ตัวของเราเองก็ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนใครโลภมากๆตีดดิ้นมากๆวิ่งเต้นขวนขวายมากๆสร้างตึกรามบ้านช่อง ถนนหนทางอะไรก็ตามเถอะนะ ด้วยความโลภมากโลภมากความโลภมากนี้นี่แหละมันพาให้ผู้โลภมากๆนั่นแหละจม พระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ว่า โลโภธัมมานังปริปันโถ ความโลภเป็นอันตรายต่อธรรมทั้งหลายธรรมคือความดีงามไม่มีเหลือเลยถ้าความโลภไปตรงไหนนี่ชิบหายไปหมด เพราะฉะนั้นเราจึงควรให้เห็นว่าสิ่งนี้เป็นภัยความอยากธรรมดาท่านมาเรียกว่าความโลภนะ เลยขอบเขตที่จะสังหารตนเองผู้อยากมากๆนั่นแหละท่านเรียกว่าอันตราย โลโภโลโภ ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่พอได้มาเท่าไหร่ก็ไม่พอ สามเดือนโลกธาตุนี้ คนที่โลภมากๆนั้นประหนึ่งไม่มีป่าช้านะลืมระลึกถึงความตาย ระลึกถึงความผิดถูกชั่วดีบาปบุญนรกสวรรค์ไม่ได้คิด มันจะเอาความอยากความทะเยอทะยานเอาสมบัติที่ได้มาจากความอยากมากน้อยนั่นแหละเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายของมัน มันภูมิใจอยู่ในกองไฟนั่นนะ เวลาได้มาด้วยความคำว่าความอยากความโลภโลภนี้มันไปได้ทุกแง่นะเมื่ออยากมากๆหิวมากๆอะไรมันคว้าเอาหมดนั่นแหละ เช่นอย่างคนหิวข้าวมากมองเห็นใบไม้นี่เป็นผักไปหมดนะ อันนี้ความโลภมากๆนี่เห็นวัตถุเงินทองเข้าของอยู่ในของผู้ใดอยู่ในจุดใดหน่วยใดก็ตามมันจะเห็นว่าเป็นผักไปหมดกว้านเข้ามากลืนหมดนั่นนะเนี่ยความโลภมันเป็นเป็นอันตรายอย่างนี้ ทีนี้พอเรากินอิ่มแล้วไปยังไงผักใบไม้ใบแก่ใบอ่อนมันก็รู้ แต่เวลามันหิวมากๆมันกลายเป็นผักไปหมดนะ นี่ความโลภ เวลามันมีมากๆแล้วมันเห็นสัตว์โลกด้วยกันนี่เป็นผักไปหมดกินได้กลืนได้ทั้งนั้นไม่เลือกหน้า นี่แหละตัวนี้ตัวเป็นภัย ไอ้ผู้ที่โลภมากๆเราอย่าไปเข้าใจหนาว่าโลภมากๆได้มามากๆนั้นจะมีความสุขความเจริญครองลมความสุขความสุข แข่งบ้านแข่งเมืองเขาอย่าไปคิดอันนี้เป็นเรื่องของกิเลสหลอกคนต่างหาก <coughs> ทำจับเข้าไปเห็นบทตัวนั้นแหละตัว <coughs> ที่ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟมากกว่าเพื่อนคือตัวโลภมากๆผู้โลภมากๆ <coughs> ได้มามากเหลือมากก็ตามที่ได้มามากน้อยเป็นไฟเผามันแหลกไปเลยไม่มีเหลือ เนี่ยความโลภจึงเป็นอันตราย ไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ใดสรรเสริญว่าความโลภนี้พาคนให้ไปสวรรค์ชั้นพรหม มีแต่จมนรก เผานรกทั้งเป็นในมนุษย์นี่ก็แล้วก็เป็น ตายอย่างนี้ก็เผาในเมืองผี เหนือพยายามพาพี่น้องชาวไทยเราทั้งชาติไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ หาสมบัติเงินทองที่เข้าสู่คลังหลวงเราเพื่อจะรักษา <coughs> มรดกต้นทุนอันใหญ่หลวงของบรรพบุรุษเราที่สั่งสมเอาไว้ให้เจริญมากมูลยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนี่แหละให้พากันระมัดระวังรักษาทุกคน ให้พากันเข้าใจ
เกี่ยวกับชาติเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับเมือง ครับเรียกว่าโดยมีองค์หลวงตาเป็น ผู้นำ เป็นหลักจิตหลักใจเป็นหลักชัยให้พวกเรา ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรยาก มีแต่ความพร้อมอกพร้อมใจมีแต่ความสามัคคีกัน หลั่งไหลมาไม่รู้จะขาดจะเออ อันนี้ก็น่าอนุโมทนา
ปีนี้ได้เท่านี้ปีหน้าให้เป็นทวีคูณ ถ้าปีหน้าเริ่มยี่สิบเหรียญเนี่ย เนี่ยจะขึ้นถึง ปีนี้ได้สองเหรียญสี่จุดสี่ล้าน
เปิดไมค์
วันนี้เป็นหัวหน้าอะไรอาจารย์ณรงค์ไม่อยู่โคโลราโด ยังไม่เอาเป็นเจ้าวาด
เลยครับ
เย็นพอ
ไปอยู่นั่นนานสิครับ
เป็นเจ้าวาดเลยทีนี้ เป็นเจ้าวาดวัดใหม่
เลยครับ
เย็นพอ ทีนี้ก็เลย เจ้าของก็ต้องมาเป็นหัวหน้าหมู่ว่าแกว่าเขา
อาวุโส
อาวุโสว่าเขาเนี่ย
เอาก็พร้อมแล้วนี่
พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้วนะท่านผู้ว่ามาแล้วนี่
อืมเอาได้เสียเวลาผู้ว่าเนาะ เอาผมก็ขอในฐานะ <coughs> อาวุโสขอโอกาสหมู่คณะ พระเถรานุเถระได้ทำหน้าที่แทนท่านสุดใจเนี่ยเป็น <coughs> ทั้งวันบรรตาก จะได้อ่าน ใบที่เพิ่น เขียนไม้กวางเนาะ ที่พิเศษ ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าหก วัดป่าบ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สิบสอง เมษายน สองห้าห้าหก เรื่อง คณะศิษยานุศิษย์ หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน มอบสินทรัพย์บริจาคเข้าสู่คลังหลวง เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ขององค์หลวงตา เจริญพร ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ด้วยคณะศิษยานุศิษย์ หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน ได้ร่วมกันจัดงานบุญประเพณี ผ้าป่า สิบสอง เมษา สืบหน่อต่อแขนงคลังหลวง บูชาพระคุณองค์หลวงตา ในวันที่ หกเจ็ด เมษายน สองห้าห้าหก ณ สวนแสงธรรม พุทธมณฑลสายสาม กทม และร่วมพิธีมอบดอลลาร์เข้าสู่คลังหลวง ในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปี ในวันที่ สิบสอง เมษายน สองห้าห้าหก ณ ธนาคารแห่งประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อบุรพมหากษัตริย์ และบรรพชนของชาวไทยที่เสียสละ ทรัพย์สินเลือดเนื้อและชีวิตได้เพื่อชาติ ให้เป็นที่ประดิษฐานบวรพระพุทธศาสนา สอง เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ขององค์หลวงตาเป็นประจำทุกปี โดยถือเป็นประเพณีแห่งการบำเพ็ญมหาทาน มหากุศล เพื่อชนทั้งชาติ เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณ และรำลึกถึงคุณูปการอันยิ่งใหญ่ขององค์หลวงตาที่ยอมสละชีวิตได้เพื่อชาติ โดยเทศนาย้ำเตือนเสมอว่า คลังหลวงคือหัวใจของชาติ หากคลังหลวงกุดด้วนไปเมื่อใด เมื่อนั้นเท่ากับเขียนใบตายให้แก่ชาติไทยในทันที สาม เพื่อแสดงความรักและความพร้อมเพรียง ความสามัคคีต่อชาติ โดยไม่ถือความมากน้อยของเงินบริจาคเป็นประมาณ ยิ่งกว่าการได้ทำหน้าที่เสียสละเพื่อชาติ สี่ เปิดโอกาสให้กุลบุตรสุดท้ายภายหลังที่เกิดไม่ทัน หรือไม่มีโอกาสได้เข้ามามีส่วนร่วม ในกองบุญมหากุศลที่มีองค์หลวงตาเป็นผู้นำและผู้ก่อตั้ง หรือหากเคยร่วมกองบุญแล้วก็เป็นโอกาสให้สั่งสมบารมีครั้งใหญ่ บำเพ็ญมหาทานได้อย่างต่อเนื่องยืนยาว ห้า เป็นการตอกย้ำและประกาศให้สาธารณชน ได้รับรู้ว่าคณะศิษยานุศิษย์องค์หลวงตาจะไม่ยอมให้ผู้ใดหรือคณะบุคคลใดเข้ามาแตะต้องหรือทำลายคลังหลวงได้โดยเด็ดขาด จะสืบทอดประเพณีการรักษาคลังหลวงให้ดำรงอยู่คู่สถาบันหลักของชาติตลอดไป ทั้งนี้คลังหลวงในความหมายขององค์หลวงตาหมายถึงทุนสำรองเงินตราประกอบด้วย ทุนบัญชีสำรองเงินตราบัญชีผลประโยชน์ประจำปีและบัญชีสำรองพิเศษโดยในปีนี้การจัดงานบุญประเพณีผ้าป่า สิบสอง เมษายนได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยดีแล้วเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ขององค์หลวงตาเป็นปีที่สองและเป็นการมอบสินทรัพย์เข้าสู่คลังหลวงเป็นครั้งที่สิบแปด ข้าพเจ้าในนามคณะศิษยานุศิษย์องค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนจึงขอมอบเงินสดจำนวน ดอลลาร์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก ดอลลาร์สหรัฐและเงินบาทจำนวน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทแก่ธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเป็นทุนสำรองเงินตราของชาติมีธนาคารแห่งประเทศไทยดูแลรักษาโดยไม่มีเจตนาที่จะบุคคลใดหรือคณะบุคคลใดนำเงินบริจาคและเงินทุนสำรองเงินตราไปใช้เพื่อการอื่นแต่ประสงค์เป็นทุนสำรองเงินตราที่บูรพมหากษัตราธิราชเจ้า ไทยทุกพระองค์ทรงรักษาและสืบทอดต่อเนื่องกันมายาวนานนับแต่โบราณกาลให้เป็นหลักทรัพย์ประจำผืนแผ่นดินไทยเป็นมรดกตกทอดสู่ลูกสู่หลานดำรงอยู่คู่ชาติตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์ จึงขอความอนุเคราะห์แก่ท่านจากท่านโปรดนำเงินบริจาคจำนวนดังกล่าวโอนเข้าทุนสำรองเงินตราธนาคารแห่งประเทศไทยในบัญชีสำรองพิเศษ Special Reserve Account Bank of Thailand โดยอาศัยอำนาจตามพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติเงินตราพศสองห้าศูนย์หนึ่งฉบับที่สองพศสองห้าสี่ห้ามาตราสี่ที่ให้แก้ไขมาตรา สามสิบสี่ทับหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติเงินตราพศสองห้าศูนย์หนึ่งดังนี้ มาตรา สามสิบสี่ทับหนึ่ง สินทรัพย์ที่ได้รับบริจาคเพื่อกิจการของฝ่ายออกบัตรธนาคารตามกฎหมายว่าด้วยธนาคารแห่งประเทศไทย ให้นำเข้าบัญชีสำรองพิเศษ ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของประชาชนผู้บริจาคที่ปรารถนาให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความมั่นคงสถาพรสืบไป เมตตาธรรมมาพร้อมหนังสือนี้ พระสุดใจดันตมโน ตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์องค์หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน สาธุ เดี๋ยวดิอันนี้จะมอบให้ท่านผู้ว่าเนาะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว เอาจับจับช่วยจับอ่ะเดี๋ยวมีมาหน่อยดิ เดี๋ยวมีมาหน่อยดิ มาหน่อยดิมาดิ มาหน่อยมาหน่อย เอามาหน่อยมาจับหน่อยอย่าเหยียบมา เหยียบมาช่วยหน่อยเออมาหน่อยมาหน่อยเอา อืม
เอา อ้าว
อืมเอามาจำลุงมา
อ้าว มีอีกเหรอ
เออมาหน่อยอ่ะ
อืม ครับ
อืม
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 อ้าว